ความเดิมจากตอนที่แล้ว Titan ที วี Man ได้ตามล่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมอง เพื่อที่จะทำให้เขากลับมาเหมือนเดิม พวกเหล่า Cameraman ก็ได้จัดการประชุมวางแผน เพื่อที่จะกำจัดกองทัพของ Skibidi Toilet แล้วก็ทำให้ Titan Speakerman กลับมาเหมือนเดิม โดยที่การให้คาเมล่าหมายเลขหนึ่งได้เข้าไปจัดการด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ผู้บงการเบื้องหลังของ Skibidi Toilet ทั้งหลาย และพวกแก๊ง Cameraman ก็จะถ่วงเวลาเพื่อจัดการ Skibidi Toilet ให้ได้ แต่แล้ว Titan Speakerman ก็ปรากฏตัวทำให้สงครามมันลำบากมากขึ้นแล้วก็ยืดเยื้อมากขึ้น จน Titan ที วี Man เลิกหยุดพัก และได้เข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ แต่จนแล้วจนรอด Cameraman หมายเลขหนึ่งก็ได้เข้าไปจัดการด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ผู้บงการแผนทั้งหมดได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่แผนการทั้งหมดของ Skibidi Toilet เพราะว่าเมื่อ Titan ที วี Man ได้บุกเข้าโจมตี Titan Speakerman ที่โดนล้างสมอง G-Man บอสของเหล่า Skibidi Toilet ก็ได้ออกมาเพื่อที่จะกำจัด Titan ที วี Man และการต่อสู้ครั้งนี้ก็กลายเป็นการต่อสู้ สองต่อหนึ่ง ซึ่ง Titan ที วี Man ไม่สามารถที่จะสู้ได้ Titan ที วี Man ได้พ่ายแพ้ไปและทำการล่าถอย และแล้วเหล่า Cameraman ก็ถูกกำจัดจนเกลี้ยง จะเหลือเพียงแค่ Cameraman หมายเลขหนึ่งที่ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง ตอนนี้เหล่า Skibidi Toilet ได้ชนะสงครามอย่างเต็มรูปแบบ และเหล่า Cameraman จะสามารถกลับมาชนะได้อีกหรือไม่ หรือว่า Skibidi Toilet จะสามารถยึดครองโลกนี้ได้ เราก็ต้องไปดูกันดีกว่า ในเมืองที่แสนสงบสุข ซึ่งตอนนี้ไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิด พวกเหล่า Cameraman ได้หลบซ่อนหนีจาก Skibidi Toilet ที่กำลังยึดครองเมือง เพราะว่าสงครามในครั้งนี้ Skibidi Toilet ได้เป็นฝ่ายที่ชนะ และ Skibidi Toilet ก็ได้ยึดครองเมืองเป็นที่เรียบร้อย พวกเหล่า Cameraman ที่ได้หนีตาย ได้ถูก Skibidi Toilet จัดการไปทีละตัวทีละตัว ซึ่งพวกเหล่า Cameraman ที่ได้ซ่อนตัวอยู่ในเมืองนี้ บางคนก็อาจจะหลบซ่อนได้ แต่อีกบางคนก็อาจจะโดน Skibidi Toilet พบเจอแล้วก็จัดการ ซึ่งเหล่า Cameraman ที่หลบซ่อนอยู่ในเมืองนี้ ต่างโดนจัดการจนไม่รู้ว่าผู้เหลือรอดจะเหลือเท่าไหร่กันแน่ จากฐานทัพที่มีแต่เหล่า Cameraman ตอนนี้ได้กลายเป็นฐานทัพที่มีแต่ซากศพของเหล่า Cameraman ที่ยังหลงเหลือไว้ในฐานทัพ ตอนนี้ Cameraman ที่อยู่ในฐานทัพแทบไม่เหลือ และไม่รู้ว่ายังมีชีวิตกันอยู่หรือไม่ และพวก Skibidi Toilet จะกำจัดเหล่า Cameraman ไปได้มากเท่าไหร่ สงครามในครั้งนี้จะยืดเยื้อไปอีกสักเท่าไหร่กันแน่ พวกเหล่า Cameraman อาจจะถูกกำจัดจนหมดหรือไม่ หรือว่า Skibidi Toilet จะยึดครองโลกนี้ได้กันแน่นะ ทั้งหมดนี้แล้ว พวกเราก็ทำได้แต่เดากันต่อไป ว่าสถานการณ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อ และเหล่า Cameraman จะทำยังไงต่อไป จะวางแผนยังไงต่อ เพื่อที่จะเอาชนะเหล่า Skibidi Toilet ให้ได้ ตัดกลับมาที่ท่อระบายน้ำเพื่อที่จะหลบลอด Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างบน เหล่า Cameraman จึงเสี่ยงชีวิตลงมาในท่อระบายน้ำเพื่อเอาตัวรอดและก็ประชุมแผนการที่จะกลับมาเอาชนะ Skibidi Toilet อีกครั้ง และแผนการของเหล่า Cameraman จะทำให้พวก Cameraman กลับมาได้เปรียบอีกครั้งหรือไม่ หรือว่าแผนการนี้จะพังอีกแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผม Cameraman หมายเลขหนึ่งนะที่ลี้ภัยมาจากพื้นที่เกิดเหตุคือตอนนี้บอกได้เลยว่า Skibidi Toilet ได้ชนะสงครามนะครับผมผมก็อุตส่าห์ไปกำจัดด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ให้แต่แล้วสงครามครั้งนี้ไอ้เจ้า G-Man บันดันซ้อนแผนนะสิเข้ามาลุม Titan ที วี Man อ่ะจนแพ้ราบคาบแล้วก็เขาได้หนีหายไปนะครับส่วนพวก Cameraman อย่างพวกเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณ ที วี Man คุณ Speaker Man หรือว่าหลายๆคนนะครับผมเขาก็ได้ตายไปอย่างสูญเปล่าสงครามครั้งที่แล้วอ่ะเราอุตส่าห์คิดแผนการอย่างนานโอ้โหแต่ก็ดันแพ้จนได้ผมเนี่ยโคตรเสียใจเลยนะครับผมนะจริงๆแล้วอ่ะผมว่าอุตส่าห์แบบเข้าไปกำจัดด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ได้แล้วอ่ะแล้วก็คิดว่าแผนการของเราอ่ะอาจจะชนะแบบชัวร์ๆเลยแล้วดูนี่สิเราต้องไปอยู่ใต้ท่อระบายน้ำเพื่อหลบ Skibidi Toilet เนี่ยข้างบนนี่บอกได้เลยว่าเป็นร้อยตัวนะครับผมถ้าเราขึ้นไปนี่มีโอกาสตายถึงแบบประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอีก สองเปอร์เซ็นต์ คือพวกมันตาบอดบอกได้เลยว่าเรา Cameraman อย่างพวกเรานี่ก็ต้องแบบไปหลบอยู่ข้างล่างตรงนี้เท่านั้นนะครับผมไม่งั้นนี่ต้องตกตายไปอีกหลายตัวเลยนะครับผมนะตอนนี้เราก็ต้องประชุมแผนการก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบขึ้นไปกำจัด Skibidi Toilet แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะรอดมาดูดิมีแต่ Cameraman ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลยแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยคุณ ที วี Man อีกคนนึงแล้วก็อีกคนสุดท้ายนะครับผมนะคุณ ที วี Woman เขาก็ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาก็หนีลี้ภัยมาพร้อมกับอ่า Titan ที วี Man นะครับผมนะซึ่งคุณ ที วี Woman อยู่ตรงนู้นเห็นไหมเขากำลังเดินสำรวจท่อระบายน้ำอยู่นะครับผมคือตอนเนี้ย Cameraman บอกได้เลยว่าอยู่ข้างบนน่ะแทบจะสูญพันธุ์เลยนะครับผมนะแต่ก็ยังเหลืออยู่พวกที่อยู่ในตึกนะครับผมนะเขากำลังซ่อนตัวจาก Skibidi Toilet แต่ไม่รู้ว่าจะซ่อนได้อีกนานเท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนเนี้ยเราต้องทำยังไงสักอย่างหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมต้องเข้าไปคุยกับคุณ ที วี Woman ซะละไม่งั้นนี่แบบโอ้โหโดนจัดการแน่ๆเลยนะครับผมเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยว ตกใจโอ้โหเออสวัสดีครับคุณ ที วี Woman เออคุยกับคาเมล่าตัวนี้อยู่เหรอคือตอนนี้ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะครับผมคือผมจะบอกว่าเอาไงดีกับสถานการณ์ตอนเนี้ยคือแบบเราไม่รู้จะทำยังไงกันดีอ่ะแล้วคุณ ที วี Man เป็นไงบ้างอะครับผมเหมือนเขาจะบอกว่าคุณ ที วี Man แบบอาการหนักมากๆเลยนะครับผมนะเออคุณ Titan ที วี Man อะอาการหนักแบบสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าโดนลุมจากทั้ง Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองแล้วก็ G-Man นะครับผมเนาะโดนทั้งคู่ที่บอกได้เลยว่าเจ็บหนักมากๆแล้วก็ถ้าแบบเขาไม่รีบหนีตั้งแต่แรกเขาอาจจะแบบกลายเป็นซาก Titan ที วี Man ก็ได้นะครับผมนะแต่จะว่าไปตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าฝั่งนู้นของท่อระบายน้ำอ่ะเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วก็ฐานทัพของเราอ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเออผมเพิ่งหนีมาแล้วก็ลงมาที่ท่อระบายน้ำก็มาเจอพวกนี้ทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ได้เรียกคุณ ที วี Woman ลงมานะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเถอะนะไปเดี๋ยวผมว่าเข้าไปสำรวจข้างในดีกว่านะครับผมว่าฐานทัพของเราอ่ะจะปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็พวก Cameraman ที วี Man แล้วก็ Speakerman ที่แบบเฝ้าฐานอยู่อาจจะปลอดภัยอยู่ก็ได้ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าแบบฝั่งนู้นของเมืองอ่ะโดนแบบ Skibidi Toilet ยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะส่วนฝั่งฐานทัพผมยังไม่แน่ใจนะครับผมผมต้องขึ้นไปดูก่อนละกันว่าฐานทัพเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่รู้สึกว่าทางนี้จะมีกุญแจใช่ป่ะเดี๋ยวเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยประตูหายไปไหนก็ไม่รู้ดูดิเหมือนว่าประตูจะถูกรื้อถอนไปนะครับผมแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยโอ้โห โอเคไปอย่างน้อยเราก็ได้ขึ้นไปแบบสบายๆนะครับผมนะขึ้นไปบนฐานทัพของเรานะครับเราจะขึ้นไปดูนะครับว่าฐานทัพของเราอ่ะยังอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยขึ้นมาได้สักทีเดี๋ยวเฮ้ยนี่มัน Cameraman นี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมานอนโอ้ยตัวนี้หัวขาดเดี๋ยวไม่นะเดี๋ยว เฮ้ย ไม่เดี๋ยวดิฐานทัพ Cameraman กลายเป็นโอ้โหทุกคนคือตอนนี้บอกได้เลยว่าฐานทัพ Cameraman กลายเป็น Cameraman ทุกตัวที่อยู่บนนี้ได้ตายไปหมดเลยเหรอเอาจริงปะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาด Camera Spider ยังแบบเป็นซากเลยทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้กับฐานทัพโอ้โหถามใครไม่ได้ด้วยตอนนี้บอกได้เลยว่าไม่มีผู้เหลือรอดเลยนะครับผมนะโอ้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะครับเผื่อมีแบบเอาผู้เหลือรอดแล้วก็เราจะต้องถามเขาให้ได้นะครับผมนะไม่งั้นนี่แบบบอกได้เลยว่าเราไม่รู้แน่ๆว่าแบบฐานทัพโดนอะไรกันแน่นะครับผมแย่ละแย่ละแย่ละโอ้โหหนีขึ้นไปก่อนละกันขึ้นไปก่อนละกันเออข้างบนนี้ก็ไม่มีคนอยู่หรือว่า Skibidi Toilet จะอยู่ข้างบนนี้นะผมถือปืนไว้รอเลยละกันเออก็ไม่ได้อยู่นี่ว่าหรือยังไงกันแน่วะเนี่ยโอ้โห ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนนี้ก็ไม่มีใครนะครับผมเหมือนว่าข้างบนนี้มันจะว่างนะครับผมเกิดอะไรขึ้นข้างบนนี้กันแน่วะเนี่ยผมไม่รู้จะทำไงกันแล้วเนี่ยโอ้ยปวดหัวมากๆเลยเอาไงดีอะมีซากศพอยู่ข้างล่างเพียบเลยนะครับผมนะเออตอนนี้ Cameraman หมายเลขหนึ่งไม่รู้จะทำไงต่อกันแล้วว่ะเออเราควรทำไงกันแน่วะเนี่ยและแล้วสิ่งไม่น่าเชื่อก็ได้เกิดขึ้นได้มี Skibidi Toilet รูปร่างประหลาดตัวสูงยาวแถมมีดาบอยู่สี่เล่มซึ่งเป็น Skibidi ที่ค่อนข้างน่ากลัวและตัวสูงได้เข้ามากำจัดศพของเหล่า Cameraman และได้กินซากศพพวกนั้นๆซึ่ง Cameraman หมายเลขหนึ่งได้อยู่ข้างในตึกเขาจะรอดหรือไม่หรือว่าเขาจะโดน Katana Skibidi Toilet จัดการ เฮ้ยไม่น่าเลยเหล่า Cameraman โอ้ต้องมาตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยว่าแล้วได้ยินเสียงประหลาดประหลาดตัวอะไรวะเฮ้ยดูดินั่นมัน Skibidi Toilet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมโอ้โหตัวมันเกือบถึงชั้นสี่ของฐานทัพของ Cameraman เลยเดี๋ยวลงก็ไปดูดีกว่านะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยดูดิมันทำอะไรของมันน่ะเออเหมือนว่ามันจะทำอะไรสักอย่างนะครับผมเหมือนว่ามันจะเก็บซากศพเหรอหรือยังไงกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยหนึ่งละกันว่ามันคือตัวอะไรแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมนะกับฐานทัพของ Cameraman เออตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหตัวอะไรอะเดี๋ยวเออไอ้มันตัวอะไรวะเนี่ยดูดิตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมโอ้ยตัวเบ้อเร่อแบบโอ้โหตัวใหญ่มากๆเลยอะแล้วมันมีดาบอยู่สี่เล่มนะครับผมอย่าบอกนะนี่มันคือคาตานะ Skibidi Toilet กันเหรออย่าบอกนะว่ามันมาเก็บกู้ซากศพของพวก Cameraman พวกนี้เนี่ยเอ้ยไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยทำไงดีเอ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมาเก็บกู้ซากศพพวกนี้แล้วก็เอาไปกินงั้นเหรอเออแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมนะก่อนที่มันจะเคลียร์ซากศพพวกนี้หมดนะครับผมเออผมว่าผมหนีก่อนเลยละกันกลับไปที่เดิมนะครับผมแล้วก็ไปแจ้งให้แบบพวก ที วี Woman รู้นะครับว่าข้างบนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะผมว่าพวก Cameraman ที่ตายทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของคาตานะ Skibidi Toilet แน่ๆเลยว่าโอเคก่อนที่มันจะฆ่าเรานะครับผมเดี๋ยวผมว่าผมลงไปข้างล่างดีกว่าอุ้ยน่ากลัวเกินโอ้ รีบลงไปรีบลงไปดีกว่าทุกคนไม่งั้นนี่แบบบอกได้เลยว่าเราต้องตายแน่ๆเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือน Skibidi Toilet จะไล่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วยครับทุกคนช่วยด้วยเดี๋ยวโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมมี Skibidi Toilet อยู่ในท่อระบายน้ำวะเนี่ยไอตัวนี้ดูดิอุ้ยเหมือนว่ามันจะเอาหัวโขกเราจนตายอุ้ยไม่นะไม่นะไม่นะเออช่วยด้วยครับทุกคนช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเออผมมาแล้วเออ Skibidi Toilet ไล่ผมฆ่ามันฆ่ามันเออจัดการมันเลยจัดการมันเลยเออหุยเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยเดี๋ยวอย่าบอกนะนี่มันคือ Camera Woman งั้นเหรอเออแต่ตอนนี้คือบอกได้เลยว่า Skibidi Toilet มันอยู่ตรงนู้นครับผมเอาจัดการมันหน่อยครับผมมันเหลือเยอะมากเลยอะในท่อระบายน้ำเนี่ยเออแล้วพวก ที วี Woman กับ ที วี Man ไปไหนกันหมดเนี่ยเหลือแต่ Cameraman ที่อยู่ใต้ท่อระบายน้ำนะครับผมแล้วก็เออเหมือนจะมี Camera Woman ด้วยนะครับทุกคนซึ่งจะมีปืนอยู่ข้างหลังนะครับผมเฮ้ยสวัสดีไอ้สี Skibidi Toilet แกมันนี่แหละแกคิดว่าแกโหดใช่ไหมนี่แหละยิงไปเลยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมมีมาพวกครับผมมาดิเด็กก็มาดิแน่ๆผมดีก่อนเลยละกันดูนี่ดูนี่นี่แหละโอ้โหแป๊บเดียวตายนะครับผมบอกได้เลยว่า Camera Woman โหดมากๆเลยนะครับผมโอเคโอเคโอ้ยคือผมมีเรื่องจะมารายงานครับผมคือข้างบนน่ะมี Skibidi Toilet รูปร่างประหลาดครับผมแล้วก็อ่ามันได้ทำลายพวก Cameraman ที่อยู่ข้างบนจนแบบตายเกลี้ยงเลยครับผมแล้วตอนเนี้ยมันกำลังเอาซากศพของพวก Cameraman ของพวกเราอะครับผมอ่าไปทำอะไรก็ไม่รู้อะครับผมเออเราควรทำไงดีอะครับพวก Cameraman ทั้งหลายเออผมควรทำไงต่อดีอะคือตอนเนี้ยผมไม่รู้จะทำไงต่อกันแล้วอะครับเหมือนว่าเราจะมีหัวหน้าคนใหม่แล้วนะครับผมนะซึ่งเป็น Camera Woman นะครับผมนะผมรู้สึกว่าเราสามารถขึ้นไปข้างบนแล้วก็จัดการพวก Skibidi Toilet ได้นะครับผมคิดว่านะ <laughs> ผมน่าว่าน่าจะคิดอย่างนั้นแหละไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยเออผมอยากจะรู้มากๆเลยว่า Titan Cameraman อ่ะเขาได้หายไปไหนแล้วก็มันจะมีใครไหมที่สามารถจัดการ Katana Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างบนได้หรือเปล่านะครับผมและแล้วฐานของเหล่า Cameraman ก็ได้ถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์โดยแกนนำของการยึดครองในครั้งนี้นั่นก็คือ Katana Skibidi Toilet และเหล่าลูกน้องของมันทั้งหลายฐานทัพของ Cameraman อาจจะถูกพวก Skibidi พวกนี้ยึดครองหรือว่าพังทำลายก็เป็นได้พวกเหล่า Cameraman จะสามารถยึดครองคืนได้หรือเปล่าหรือว่าฐานทัพของ Cameraman อาจจะถูกพวกนี้ทำลายก็เป็นได้หลังจากที่ผมปรึกษากับคุณ Camera Woman แล้วนะครับผมคือตอนนี้เขาบอกว่าให้ผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เออไม่ต้องห่วงนะครับผมนะเขาได้ขอกำลังเสริมเรียบร้อยแล้วงั้นเหรอเออไม่ได้จริงไหมเนี่ยขอกำลังเสริมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าผมจะสามารถแบบขึ้นไปแล้วผมจะอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับผมนะไปเดี๋ยวเราลองดูก่อนละกันนะครับผมนะโอ้โหข้างบนมีหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนว่าเขาจะขึ้นมากันหมดแล้วว่ะเฮ้ยวันนี้พวก Skibidi Toilet ทั้งหลาย นี่แน่มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Skibidi Toilet มาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยจัดการไปเลยจัดการไปเลยเออเอาว่ะลุมมันลุมมันเออเอาแล้วโอเคเหมือนว่าแผนของเราในการยึดฐานครั้งนี้จะต้องกลับมาแล้วนะครับผมนะเอาส่วนพวก Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างนอกผมว่าผมต้องล่อมันเข้ามามานี่เลยไอตัวตำรวจมาดิมาดิเออมันจะเอาหัวโบกเรามามาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเอาหัวโบก Cameraman ตัวอื่นนี่เนี่ยผมยิงก่อนเลยละกัน ก็มาดิครับมาดิมาดิมาดิอุ้ยเดี๋ยวมันทำอะไรของมันวะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยมัน Skibidi Toilet เพียบเลยนะครับผมและแล้ว Camera Woman ก็ได้นำทัพเพื่อจัดการเหล่า Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างนอกฐานทัพของ Cameraman ก็เหลือก็แค่ Katana Skibidi Toilet ที่เป็นตัวสุดท้ายและเป็นหัวหน้าของเหล่า Skibidi Toilet กองทัพนี้ซึ่งพวก Cameraman แล้วก็ Camera Woman ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แต่แล้ว Titan Cameraman ก็ปรากฏตัวและเข้าโจมตี Katana Skibidi Toilet อย่างเมามันเพื่อที่จะให้พวก Cameraman เป็นฝ่ายที่ชนะจึงทุ่มสุดกำลังไม่น่าเชื่อว่า Camera Woman จะสามารถเรียก Titan Cameraman กลับมาเข้าสู่สนามรบได้อีกครั้งและ Titan Cameraman ก็ได้สู้กับ Katana Skibidi Toilet อย่างยากลำบากเพราะว่า Katana Skibidi Toilet ไม่มีข้อมูลในการจัดการมันแต่แล้ว Titan Cameraman ก็สามารถจัดการมันจนได้ซึ่งใช้เวลานานและยากลำบากมากๆเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะพวกเรายึดฐานคืนมาได้กันเหรอเดี๋ยว อุ้ยดูดิเหมือนว่า Titan Cameraman เขาจะซ่อมตัวเองเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาจัดการ Katana Skibidi Toilet กันเหรอโอ้โหดูดิแถม Katana Skibidi Toilet จัดการ Titan Cameraman เลือดลดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมนะบอกได้เลยว่าค่อนข้างอันตรายเลยนะครับผมนะโอ้โหเอาแล้วว่าเอาแล้วว่าโอ้โหศึกครั้งนี้นะครับผมเหมือนว่าพวกเราจะยึดฐานของเราคืนมาได้นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะทำไงกันต่อไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือ Skibidi Toilet อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมนะบอกได้เลยว่ามหาศาลมากๆเราก็ต้องแบบคอยเฝ้าฐานของเราต่อไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่า Cameraman หมายเลขหนึ่งไม่รู้ว่าจะทำไงต่อแล้วเนี่ยคือตอนนี้เรามีหัวหน้าคนใหม่นะครับนั่นก็คือ Camera Woman นะครับเอออยู่ไหนวะเนี่ยเออคุณหัวหน้าอยู่ไหนครับคุณ Camera Woman <laughs> ตอนแรกเราตาม ที วี Woman นะแต่ตอนนี้ผมว่าตาม Camera Woman น่าจะดีที่สุดแล้วนี่ไงเออสวัสดีครับคุณ Camera Woman โอ้โห คุณนี่บอกได้เลยว่าคุณเรียก Titan Cameraman มายังไงเนี่ยฮะถามจริงเถอะโอ้โหคือแบบผมติดต่อ Titan Cameraman ไม่ได้ตั้งนานแล้วอยู่ดีอ่ะเขาติดต่อได้แล้วก็เรียก Titan Cameraman มาจัดการ Katana Skibidi Toilet นะครับทุกคนนะเหมือนว่า Titan Cameraman จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งนะครับทุกคนก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะครับเนาะโชคดีของเหล่า Cameraman ทั้งหลายนะครับทุกคนเฮ้ยสงครามครั้งนี้เหมือนว่าเราจะมีสิทธิ์ชนะอยู่นิดหน่อยนะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนเนี้ยอา G-Man แล้วก็ Speakerman ที่โดนสะกดจิตอ่ะโอ้โหกำลังแบบได้โอกาสกำลังเหลืองเลยเฮ้ยพวกนายเตรียมตัวไว้เลยนะ Cameraman อย่างพวกฉันจะจัดการพวกนายให้หมดเลยและในอีกฟากหนึ่งของเมืองพวกเหล่า Skibidi Toilet ตัวใหญ่ทั้งหลายที่เป็นหัวหน้าของเหล่าทัพต่างๆได้มาประชุมกันแล้วก็ได้มายึดฝั่งทางเหนือของเมืองพื้นที่ที่เป็นโรงเรียนร้างเมืองของ Cameraman ซึ่งฝั่งนี้ก็กลายเป็นของ Skibidi Toilet อย่างสมบูรณ์เหล่าหัวหน้าของ Skibidi Toilet ที่มาฟังแผนการต่างคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำของ Skibidi Toilet ทั้งหลายและก็มีกองทัพ Skibidi Toilet เป็นของตัวเองศึกในครั้งนี้พวกเหล่า Skibidi Toilet กำลังคิดแผนอะไรกันอยู่นะแล้วพวก Cameraman จะสามารถสู้ Skibidi Toilet พวกนี้ได้หรือไม่หรือว่า Skibidi Toilet พวกนี้จะบุกรวดเดียวและยึดครองเมืองกลับมาให้กลายเป็นของตัวเองและยึดครองโลกนี้ ให้มีแต่เผ่าพันธุ์ของเหล่า Skibidi Toilet พวก Cameraman หมายเลขหนึ่งแล้วก็ Titan Cameraman จะสามารถจัดการพวกมันได้หรือไม่ ก็ต้องคอยติดตามตอนต่อไป เอาละฮะ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วแล้วก็ว่างอยู่นะครับ สามารถไปตอบอคำถามในที่ชุมชนได้นะครับผมนะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็นตัวเลือกต่างๆ ให้เราเลือกนะครับว่าชอบตัวไหนหรือว่าคำถามต่างๆนะครับผมนะสามารถไปตอบได้นะครับผมไปร่วมสนุกกันได้เลย ที่ชุมชน ThreeFive FWC นะครับผมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ